เดี๋ยว
เรายังตอนไม่เป็นเลย
ผมขาด
แล้วอันนี้ต้องเสียบกี่รากคะ
สองหมดครับ
แล้วถ้าต้นใหญ่กิ่งใหญ่
ถ้ากิ่งใหญ่แล้วแต่
ดูความเหมาะสมใช่ไหมคะ
ครับ ใหญ่มากก็ถ้าตอเล็กๆนี้ก็20ถ้าตอใหญ่ๆก็แค่10
10คืออะไรคะ
10 ตอ
ครับปล่อยไว้นี้เดี๋ยวมีคนหุ้มมาทีหลัง พวกผมจะทาบไป
ถ้าเราก็เอานี้ขึ้น
อย่างนี้เรียกทาบรากใช่ไหมคะ
ทาบกิ่ง
ทาบกิ่ง คุณนุช
เสร็จแล้วครับไปต้นนู้นเลยครับ
กิ่งเสริมราก
ไปต้นนู้นเลยครับต้นนี้เสร็จแล้วครับ
เขาบอกต้นนี้เสร็จแล้วคุณวินเป็นต้นใหม่
ไม่ต้องไอ้นี้ต้องทำอย่างนี้
อ่าฮะ
มันจะแตกใต้
เดี๋ยวดูพี่รวยก่อนก็ได้
พันเดิมต้นเดิมใหม่
น้ำนะครับ
อันนี้คือราก
ลง รีเพย์อีกที
แล้วเราฟันครับแล้วเราก็จะทับได้อีก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะใจเย็นเดี๋ยว
เปิดปากถุงใส่ตรงราก
สวมนี่ครับ แล้วก็ปลูกให้แน่น
อ๋อให้รากมันจมอยู่ในขุย
ในขุยครับ
เสริมอย่างเดียวครับเราเสริมรากอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วก็มันมีเบอร์โทรมันคนละพันไงต้นแม่ครับ
แม่ครับ